ที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การเงินของเราก็ปรับเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ลองจินตนาการถึงอนาคตของคุณ หากคุณเข้าใจและเริ่มใช้ Bitcoin ตั้งแต่วันนี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปรู้จักกับ Bitcoin เงินดิจิทัลที่กำลังพลิกโฉมโลกของเรา เรามาเริ่มกันที่ห้องนั่งเล่นอันแสนอบอุ่นในบ้านหลังหนึ่ง Break Times Beach ครอบครัวหนึ่งกำลังนั่งคุยกัน พ่อแม่และลูกชายกำลังดูข่าวเศรษฐกิจโลกอยู่ ลูกชายพูดขึ้นเบาว่า Bitcoin จะน่าสนใจนะครับ ดูดิจะน่าสนใจแน่ครับ The Great Time Point คุณพ่อยิ้มแล้วตอบว่า พ่อเองก็เคยไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ตอนนี้พ่อรู้แล้วว่า Bitcoin ไม่ใช่เงินดิจิทัลธรรมดา แต่มันคือโอกาสที่เปิดประตูสู่โลกใหม่เลยล่ะ Break time ก็ซูนล้วนเดนไฮโซรูนแคน A t i kama majority lighting a break time ไปอยู่มั่งเลยล่ะ จากห้องนั่งเล่นละเราจะย้ายไปยังโรงเรียนยุคใหม่ ลูกชายกำลังนั่งเรียนในห้องคอมพิวเตอร์ คุณครูกำลังอธิบายเกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนและการใช้งาน Bitcoin คุณครูบอกว่า Bitcoin เป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินรูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลหรือธนาคาร มันคือการกระจายอำนาจที่ทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมได้ ลูกชายคิดในใจว่า เราจะใช้ Bitcoin ช่วยเหลือครอบครัวและสร้างอนาคตใหม่ได้ไหมนะ Break time zone 10 Hein เวลาผ่านไป ลูกชายนัดเจอกับเพื่อนที่ร้านกาแฟ เพื่อนเปิดกระเป๋าสตางค์ดิจิทัลบนโทรศัพท์มือถือ แล้วส่ง Bitcoin ไปที่บัญชีของลูกชาย Break time for ลูกชาย เพื่อนยิ้มแล้วพูดว่า ลองใช้สิ่งนี้ดูสิ เริ่มจากจำนวนน้อยก่อนก่อนแล้วค่อยทายศึกษาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆไรซมเตนฮัน ลูกชายมองที่หน้าจอเห็นการรับ Bitcoin ครั้งแรกของเขาด้วยความตื่นเต้น และที่สุด boy the plane unsem undithering ended และในที่สุด เห็นไฟฟอนต์บิซิกเซงภาพของลูกชายในวัยทำงานสวมชุดสูทสุดเนียบกำลังพูดในงานสัมมนาใหญ่เกี่ยวกับการใช้ Bitcoin และการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล เขากล่าวในงานสัมมนาว่า Bitcoin ไม่ใช่แค่สกุลเงินธรรมดา แต่มันคือการเปิดโอกาสใหม่ให้กับทุกคน ผมอยากให้ทุกคนลองนึกถึงอนาคตของตัวเองดู เริ่มต้นจากวันนี้เลย Break Time Hub Bitcoin ในวันพรุ่งนี้ของคุณ เริ่มต้นที่วันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ